สวัสดีค่ะ Naaming Kotchanok ค่ะ ทุกคนคะสำหรับคลิปนี้นะคะ มาเอาใจ FC นะคะที่ถามมานะคะว่าพี่น้ำอิงเห็นพี่น้ำอิงซื้อปืน Anaconda .44 มาใหม่นะคะ ทีเนี้ยอยากเห็นพี่น้ำอิงนะคะ ยิงปืน .44 แมกนัมนะคะ มือเดียวนะคะ ใช้มือข้างเดียวยิงนะคะว่าเป็นผู้หญิงนะคะ สวยๆบอบบางแบบพี่น้ำอิงเนี่ยจะยิงมือเดียวได้ไหมนะคะ มันจะถีบหรือเปล่านะคะ จะโดนงูขมับไปหรือเปล่านะคะ ก็น้ำอิงก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าในชีวิตนี้น้ำอิงยังไม่เคยยิงปืน.44 มือเดียวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ น้ำอิงจะมาลองยิงมือเดียวนะคะ.44 แมกนัมอนาคอนด้าลำกล้อง 8 นิ้วนะคะ นี่เลยนะคะ ยิงมือเดียว น้ำอิงจะจัดไปเลยนะคะ 6 นัดนะคะ จุกๆนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ใส่ไปก่อน 6 นัดนะคะ ยิงได้ไม่ได้ยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีนะคะ หรือยิงได้นัดเดียวแล้วพอก็ไม่รู้นะคะ <laughs> 6 นัด ขอใส่หูก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหูจะดับ โอเค ทุกคนให้กำลังใจน้ำอิงด้วยนะ เพราะว่าน้ำอิงก็ไม่รู้ว่า จะยิงได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะอยู่ตรงนี้นะคะ ยิงนะคะ ยิงเพจเหล็กรูปคนนะคะ ระยะก็น่าจะประมาณ 20 เมตรนะคะ จากตรงนี้ มาเริ่มเลย กลัว <laughs> ขนาด2มือยังเจ็บเลยเอาใหม่แป๊บนึง <laughs> เฮ้ย ได้นะได้นะ 6 นัด แต่หนักอ่ะ เริ่มคล่องขึ้น เริ่มคล่องขึ้น มันล้าค่ะทุกคน มันเมื่อยแขน อย่างกระช้างถีบอะ ครบยังอะ โอ้ โอ้ย โอ้ โอเคค่ะ ก็ ยิงได้นะคะสำหรับ ผู้หญิงนะคะบอบบางนะคะถึงร่างไม่เล็กอวบๆแล้วกันนะคะยิงได้นะคะ ก็ โอ้ยดูมือ <laughs> น้ำอิงคิดว่ายิงสองมืออ่ะบางทีรีคอยอ่ะมันอาจจะหนักกว่ายิงมือเดียวด้วยซ้ำนะคะ ยิงข้างเดียวโอเคนะคะแต่แค่ เมื่อยนิดนึงนะคะต้องไปยกเวท โอเคค่ะยิงได้นะคะทุกคน